เดี๋ยวนี้แสดงว่าต้องมีเมื่อก่อน
ไม่มีเมื่อก่อน
ไม่มีเมื่อก่อน
เรา ช่วงนี้อยากให้ทุกคนทำใจหน่อยนะครับให้น้องสิงห์ปรับตัวนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจะพยายามหาเพลงที่ไม่ใช่ของคริสสิงโตมาร้องบ้าง
ใช่ใช่ช่วงนี้เรากำลังตกลงกันอยู่ว่าพี่สิงห์เนี่ยบางงานเราต้องร้องเพลงในค่ายนะ เราต้องเริ่มดูแล้วนะว่ายุคนี้เพลงในค่ายมีเพลงอะไรบ้าง
ยุคนี้ ยุคนี้
มันอาจจะต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าเพลงมันเยอะมากจริงๆตอนนี้ใช่ครับแต่เรายังอยู่กับ safe zone อยู่
จริงๆเพลงนี้สองเพลงนี้ไม่ต่างอะไรจากเพลงเดี่ยวของกันและกันเลยแต่ว่าหลังๆมาเรารู้สึกว่าขึ้นไปยืนบนเวทีด้วยกันแล้วช่วยกันร้องดีกว่า
ใช่ ด้วยกันแหละ ดีกว่าใช่อีกเพลงนึงก็โทรเมื่อไหร่เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาทุยพูดอะไรวะเนี่ย กลืนน้ำลายก่อนนะฮะ โทรมานะโทรมานะ
แต่เพลงนี้ต้องช่วยกันร้องให้ดังกว่าเพลงเมื่อกี้
ใช่
เพราะว่าผมมั่นใจว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้
มึง จ้ะจ้ะจ้ะ
จะให้ผมเต้นด้วย ผมร้องไม่ได้นะผมโฟกัสได้ทีละอย่าง
<laughs> เอางี้ซาวเสียงก่อนได้ไหมลองให้ฟังดังๆทีหนึ่งก่อนได้ไหม
ถ้าทุกคนช่วยร้องอ่ะผมพอจะกระดึบกระดึบได้เป็นหนอน
เจ็บ อ่ะ ยังพอแบบได้หน่อยนึงอ่ะเจ็บเมื่อไรก็
อันนี้เริ่มแล้วเหรอ อ๋อ warm warm warm
โอเคฮะผมรู้ทุกคนร้องได้แล้ว พี่ๆที่ทางด้านนู้นเป็นไงบ้างฮะ ลองร้องตามดูไหมฮะตรงนี้ ลองดูไหมฮะ1 2 3เจ็บเมื่อไรก็ พอมีดำน้ำช่วงกลางๆนิดหน่อยแต่
เหมือนผมไม่ได้ต่างอะไรกัน
<laughs> โอเค
จริงๆ
งั้นเราไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าพี่สิงห์ไปครับผม ใครเริ่มดี เอาผมโอเคได้ ถ้าเราทักแล้วเธอหายก็แปลว่าอยู่กับเขาถ้าวันไหนไม่ได้คุยก็แปลว่าเธอไม่เหงามันก็เป็นอย่างนี้มากี่ทีจนชินแล้วนะเรา
ถ้าเธอโทรเมื่อไรก็รู้ว่ามีปัญหาเพื่อนคนนี้ต้องคอยให้คำปรึกษาเธอจะคิดถึงกันอีกที ตอนมีน้ำตา
ได้แต่คิดว่าเธอเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอไม่ได้เลยฉันแค่สั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันไปกับคนรับฟังต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเมื่อเธอรักเขามาขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะคอยเยียวยาขอบคุณที่ปรึกษา
หมดปัญหา
คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ดังมาก
โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา
รอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขา
ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ ไม่เห็นร้องเลย
R&B เขาก็ได้นะ เออ มีใครได้ไหมท่อนนี้ มาเธอบอกว่าเขาไม่สนใจ เธอบอกว่าเขาไม่สนใคร เธอบอกว่าเขานั้นไม่เคยเข้าใจ ต่างกับฉันที่คอยเข้าใจได้แต่สงสัยว่าทำไมต้องไปรัก เจ็บกี่ทีแต่ก็ยังไม่ยอมรับได้เป็นคนดีที่เธอไม่ยอมรับมันเจ็บตรงนี้แต่ก็ต้องยอมรับ ถ้าเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้นผิดที่เธอไม่ได้เลือกฉันอย่าสั่งให้เธอไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันไปกับคนรับฟังต้องนั่งตอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเธอรักเขามากขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ให้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ทุกคนมา
โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา ปลอบเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขา ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
เมื่อไรก็
โทรมานะโทรมา
ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
รับบทเป็นที่ปรึกษาและ
ปัญหาคอยรักษาแผลใจให้เธอสุดท้ายมา
โทรมานะโทรมา
รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา ตอนเวลาเธอเหงา ไม่ดีกับเขา
ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
ขอเสียงปรบมือกับคริสสิงโต
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สัญญาว่า ขอบคุณมากครับ